สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรณัน ศรีมูล คุณครูโรงเรียนบ้านโป่งกุ่ม วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรม การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ โดยใช้โครงงาน Project Approach เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพ เรื่องไข่เค็มออนเซ็นสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรมนี้นะคะ เกิดจากการผสมผสานของภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยได้รับแรงบันดาลใจจากการค้นพบแหล่งน้ำแร่ในโรงเรียนบ้านโป่งกุ่ม ซึ่งน้ำแร่เป็นแร่ธาตุที่สำคัญ และช่วยเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้กับผลิตภัณฑ์ไข่เค็ม ทำให้ผลิตภัณฑ์นี้มีรสชาติและเนื้อสัมผัสที่แตกต่างจากไข่เค็มทั่วไป โดยนวัตกรรมนี้ทำให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการแก้ปัญหา พร้อมทั้งส่งเสริมความรู้ด้านการผลิตอาหาร และการบริหารจัดการ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญต่อการประกอบอาชีพในอนาคต โดยการนำน้ำแร่ธรรมชาติที่มีคุณสมบัติพิเศษ มาประยุกต์ใช้ในการผลิตไข่เค็มออนเซ็น ช่วยยกระดับผลิตภัณฑ์ และพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน รวมทั้งเป็นแนวทางในการอนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติอย่างยั่งยืนค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อศึกษาเรียนรู้และพัฒนาการทำไข่เค็มออนเซ็นเพื่อเพิ่มมูลค่าของไข่เค็ม 2. เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพให้นักเรียนค่ะ การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ผ่านโครงงานผลิตไข่เค็มออนเซ็นเป็นแนวทางการศึกษาที่มุ่งเน้นการบูรณาการเนื้อหาวิชาต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ก่อนดำเนินโครงงาน มีการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียน เพื่อประเมินระดับความรู้ของนักเรียน จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการจัดกิจกรรม ครอบคลุมทั้งการผลิตไข่เค็ม และการวางแผนการตลาดเบื้องต้น เมื่อเสร็จสิ้นการเรียนรู้ มีการทดสอบผลสัมฤทธิ์หลังเรียน ตลอดจนรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ พฤติกรรมการมีส่วนร่วมของนักเรียน เพื่อให้โครงงานมีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงสุด มีการนำผลทดสอบและข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์ และปรับปรุงการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับเป้าหมาย พร้อมตรวจสอบความเหมาะสมของเนื้อหา และกระบวนการเรียนรู้ เพื่อเผยแพร่นวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นต่อไป ขั้นตอนการทำไข่เค็มออนเซ็น เตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์ดังนี้ 1. ไข่เป็ดสด 2. เกลือ 3. น้ำแร่ธรรมชาติจากโรงเรียนบ้านโป่งกุ่ม 4. ภาชนะสำหรับดองไข่ กระบวนการดองไข่เค็ม นำไข่เป็ดมาล้างให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง เตรียมน้ำแร่ผสมกับเกลือในอัตราส่วนที่เหมาะสม แช่ไข่เป็ดลงในน้ำแร่ที่เตรียมไว้และปิดภาชนะให้สนิท หมักไว้ในระยะเวลาที่กำหนด โดยทั่วไปจะใช้เวลาในการหมักประมาณ 7-14 วัน ทดลองการนำไปประกอบอาหาร เมื่อนำไข่เค็มที่ได้ไปต้ม ไข่แดงจะมีลักษณะมันเงา และไข่ขาวมีรสชาตินุ่มละมุน สามารถนำไปประกอบอาหาร เช่น ไข่เค็มต้มสุก ทานกับข้าว หรือใช้เป็นวัตถุดิบในการทำอาหารต่างๆ การทดสอบรสชาติและคุณภาพ นักเรียนร่วมกันชิมและเปรียบเทียบรสชาติของไข่เค็มออนเซ็นกับไข่เค็มทั่วไป วิเคราะห์ความแตกต่างของเนื้อสัมผัสและรสชาติ บันทึกผล และสรุปความคิดเห็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ การออกแบบบรรจุภัณฑ์และแนวคิดการตลาด นักเรียนช่วยกันออกแบบฉลากและบรรจุภัณฑ์ให้มีความน่าสนใจ ฝึกฝนทักษะการตลาด เช่น การกำหนดราคาสินค้า และการประชาสัมพันธ์ของผลิตภัณฑ์ ผลของการใช้นวัตกรรม นักเรียนสามารถเข้าใจการถนอมอาหาร และสามารถลงมือทำไข่เค็มออนเซ็นได้อย่างถูกต้อง ผลการทดสอบก่อนและหลังเรียน แสดงให้เห็นว่าคะแนนของนักเรียนสูงขึ้น หลังจากที่ได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง นอกจากนี้ นักเรียนยังสามารถอธิบายกระบวนการทำไข่เค็มออนเซ็นได้ด้วยตนเอง ซึ่งสะท้อนถึงการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ในด้านทักษะอาชีพ นักเรียนได้ฝึกฝนกระบวนการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการถนอมอาหาร ตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบ การดองไข่ในน้ำแร่ ไปจนถึงการวิเคราะห์ผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตลาดเบื้องต้น เช่น การกำหนดราคาสินค้า การออกแบบบรรจุภัณฑ์ และการนำเสนอผลิตภัณฑ์ไข่เค็มออนเซ็นให้เป็นที่รู้จัก ด้านพฤติกรรมการเรียนรู้ พบว่านักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้มากขึ้น การเรียนรู้ผ่านโครงงานทำให้นักเรียนได้ทำงานร่วมกัน ฝึกการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบงานของตนเอง และพัฒนาทักษะในการสื่อสาร นอกจากนี้ นักเรียนยังสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดในชีวิตจริง ทั้งในแง่ของการประกอบอาหารภายในครอบครัว หรือแม้แต่การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างรายได้ สรุปแล้วนวัตกรรมไข่เค็มออนเซ็นไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน แต่ยังช่วยส่งเสริมทักษะอาชีพ ทักษะการทำงานเป็นทีม และการคิดวิเคราะห์ นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ทำให้เข้าใจเนื้อหาได้อย่างลึกซึ้ง อีกทั้งยังสามารถนำไปต่อยอด เพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ ถือเป็นนวัตกรรมที่สามารถประยุกต์ใช้ได้จริง และเป็นประโยชน์ต่อทั้งนักเรียน และชุมชนในการพัฒนาทักษะอาชีพอย่างยั่งยืนค่ะ ข้อเสนอแนะในการนำนวัตกรรมไปประยุกต์ใช้ นวัตกรรมไข่เค็มออนเซ็นเป็นแนวทางการเรียนรู้ที่สามารถปรับได้ใช้ในหลากหลายบริบท เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพ และการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริง โดยสามารถปรับให้เหมาะสมกับระดับชั้นเรียนต่างๆ นวัตกรรมนี้ยังสามารถขยายผลสู่ชุมชน โดยการใช้โครงงานฝึกอาชีพ หรือโครงงานสหกรณ์นักเรียน เพื่อสร้างรายได้ และพัฒนาทักษะเป็นผู้ประกอบการ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ทรัพยากรท้องถิ่น ในการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ และเผยแพร่ความรู้อย่างกว้างขวาง ผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน และสามารถต่อยอดในระดับที่กว้างขึ้น ขอเป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่กำลังพัฒนานวัตกรรม เพื่อส่งต่อการเรียนรู้ให้นักเรียนได้พัฒนาต่อไปค่ะ